สวัสดีครับ มาตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการบันทึกเสียงร้องกับ Backing Track แล้ว เสียงมันไม่แยกกันครับ คือผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันฝังเป็นเนื้อเดียวกันเลย กลายเป็นว่าไปแก้ไขเสียงร้องทีหลังเนี่ยก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันกับเสียง Backing Track ทำยังไงมันจึงจะแยกกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ คือปัญหาเนี่ยผมคาดว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้เซตค่าอะไรเลยนะครับ คือเราโยน Backing Track เข้ามานะครับ ปกติถ้าโยนเข้ามาเนี่ยพอ play ฟังมันก็ดังครับนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ และการบันทึกเสียงจากไมโครโฟนเข้าไปเนี่ยก็เช่นกันครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกให้มันไปอยู่ในช่องใดช่องหนึ่ง มันก็จะไปอยู่ที่เดียวกันคือช่อง Master นะครับ คือ Backing Track เนี่ยก็อยู่ช่อง Master เสียงไมค์ที่เข้าไปก็อยู่ช่อง Master เดี๋ยวช่อง Master มันคือช่องไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูภายหลังจากการสาธิตนะครับ อ้าว ลองมาสาธิตกันดูก่อนนะครับ ถ้าเราโยนมันเข้ามาแบบนี้ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยผลลัพธ์เป็นยังไง มันจะเหมือนกับที่หลาย ๆ ท่านเจอหรือเปล่านะครับ ถ้าเรากดบันทึกครับ เนี่ยไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ มันดังขึ้นนิดหนึ่งนะครับ กดโอเคไปอีกครั้งหนึ่ง ก็จะมีให้เลือกช่องที่เราเสียบไมค์ผ่าน sound card ของเรา ซึ่งผมเสียบไว้ที่ช่องนี้นะครับ ช่องที่ผมชี้เนี่ยผมก็คลิกไป
คนอำเภอพล คิดฮอดหน้ามนสาวเพ็ญชื่อพลอย เจ้าฮู้บ่น้อไผคอย นั่งเหม่อใจลอยแถวริมถนน
เห็นไหมครับ คือตัวนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้ เดี๋ยวเราลอง play ก่อนโดยที่ยังไม่ปิด backing track นะครับ
คนอำเภอพล คิดฮอดหน้ามนสาวเพ็ญชื่อพลอย
ปิด backing track ครับ
เจ้าฮู้บ่น้อไผคอย นั่ง
เห็นไหมครับ ปิด backing track ไปแล้ว เสียง backing track เนี่ยมันก็ยังดังอยู่เลย เพราะว่ามันฝังเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว มันแยกกันไม่ออกแล้วนะครับ ดังนั้นครับ ถ้าเราไม่อยากให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ เราต้องไปตั้งค่าสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูที่ตัวมิกเซอร์นะครับ ลองชี้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เสียงไมค์เนี่ยที่ผมกดบันทึกเข้าไป ที่ผมบอกว่า ลองสังเกตดูว่า เสียงมันดังไม่เหมือนกับตอนที่ผม พูดก่อนที่จะกดนะครับ คือก่อนที่จะกดเนี่ยเสียงมันเบา เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย เสียงไมค์เนี่ยมันยังไม่ได้ถูกยิงเข้ามาที่ช่องนี้โดยตรงนะครับ เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินก่อนหน้าที่จะกดบันทึกน่ะเป็นเพียงแค่เสียงที่ผมต้องการให้ได้ยินจากไมค์ผ่านเข้าโปรแกรมบันทึกหน้าจอเท่านั้น ยังไม่ใช่เสียงไมค์ที่ เข้าสู่ FL Studio แล้วต้องการให้เป็นเนื้อเสียงที่ถูกบันทึกเข้าไป มันก็เลยมีแค่เสียงตรงนั้นเลยเลยเบานะครับ พอมีเสียง จากการที่ นำเข้ามาใหม่นะครับนำเข้าจากการกดบันทึกเข้ามาใหม่เนี่ยก็เท่ากับว่ามันมีเส้นเสียงเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นมาเข้าที่ master โดยตรงมันก็เลยมีความดังเพิ่มขึ้นนะครับ ก่อนที่จะกดนะครับ ถ้ามาดูตรงนี้ในมิกเซอร์มันจะไม่มีชื่อ Sound Card ขึ้น มันจะเป็นคำว่า none นะครับ เดี๋ยวผมลองกลับไปสู่ค่าเดิม ลองเลือกคำว่า none ดูนะครับ นี่ครับ ลองเลือกดู เหมือนกับตอนที่ ยังไม่กดบันทึกแล้วนะครับ คือเป็นเสียงที่ผ่านเข้าไปที่โปรแกรมบันทึกหน้าจอโดยเฉพาะนะครับ แต่ที่คุณผู้ชมเห็นมันขึ้นอยู่ตรงนี้ เนื่องจากว่าผมยิงเสียงเนี่ยมาจาก Insert สี่สิบห้า เพื่อให้มันไปเข้าโปรแกรมนะครับ ซึ่งในเวลาทำงานปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับ ผมก็ ปิดไปหมดเลย ผมจะให้มันเข้าเฉพาะเสียงไมค์ที่ยิงเข้าไปเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ เท่ากับว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เราจะ ไปเปลี่ยนที่ backing track ก่อน ตอนนี้ backing track เนี่ยก็ยังอยู่ที่ master อยู่นะครับ ลอง play อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นมาที่ช่องตรงนี้เหมือนกัน ผมจะให้มาอยู่ที่ช่องหนึ่งครับ วิธีการคือ ดับเบิลคลิกนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้มา มาดูที่คำว่า track นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นว่างๆ หรือ บางเวอร์ชันเนี่ยจะเป็นตัว M นะครับ เราเปลี่ยนว่างๆตรงนี้หรือว่าตัว M เนี่ยให้เป็นเลข ตรงกับช่องมิกเซอร์ที่เราจะให้ เสียงนี้ไปอยู่ ผมบอกว่าจะให้อยู่ช่องหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็เอาเมาส์มาชี้คลิกแล้วก็ดันขึ้นไป ให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ ตอนนี้ backing track ถ้ากลับไปดูที่ ตัวมิกเซอร์นะครับ ก็จะมาอยู่ช่อง insert หนึ่งแล้วครับ ผม play แล้วคุณผู้ชมลองดูที่ insert หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ คราวนี้อีกอย่างหนึ่ง ที่เราต้องจัดการก็คือเสียงไมค์ เสียงไมค์เนี่ยเราก็ ไม่ควรให้เป็นช่องเดียวกันกับ backing track ถ้ามันมาเป็นช่องเดียวกันปัญหาเดิมก็ตามมาแหละครับ คือมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หรือ อีกอันนึงครับ ถึงแม้ว่าอยู่คนละช่องแล้ว เสียงไมค์ก็ยังจะไปรวมกับเสียงอื่นอยู่ ถ้าตราบใดเสียงไมค์ยังเข้ามาที่ช่อง master คือตอนนี้เสียงไมค์ผมปิดไปแล้วนะครับ แต่ถ้า เปิดนะครับ อยู่นะครับ แม้ว่าจะเป็นคนละช่องกับเสียงของ backing track แล้ว แต่ว่าสุดท้ายครับ backing track เนี่ยก็ถูกโยงมาที่ master อยู่ดี ถ้าไม่โยงที่มามาที่ master เนี่ย เราก็จะไม่ได้ยิน backing track ครับ ดังนั้นเมื่อมันโยงเข้ามาตรงนี้ เสียงไมค์ก็ยังบันทึกอยู่ที่ตรงนี้ เสียงที่บันทึกเนี่ย มันก็ยังรวม backing track อยู่ดี ดังนั้นเราต้องไม่ให้ไมค์มาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็มาเข้าที่ช่องที่สองนะครับ ลองชี้ที่ช่องที่สองนะครับ หรือชี้ช่องไหนก็แล้วแต่ครับ ลองมาดูที่ข้างล่างสุดเราจะเห็นว่าทุกช่องเนี่ยมันจะมีเส้นโยงมาที่ช่อง Master ดังนั้นครับ ถ้ามันโยงมาที่ช่อง Master เราก็จะได้ยินเสียงมันไปอยู่ที่ Master โดยตรงนะครับ แล้วไฟล์ที่เราได้เนี่ยมันก็จะถูกเซตค่าให้เป็นช่อง Master นะครับ เราจะเอาแบบนั้นก็ได้นะครับ จริงก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราจะแค่บันทึกกับ Backing Track นะครับ แต่ว่าเวลาที่ผมทำงานผมมักจะปลดมันออกจากช่อง Master ก่อน แล้วก็ไปเข้าช่องอื่นนะครับ อย่างเช่นผมให้เข้าช่องที่สามเนี่ย เพื่อที่ว่าช่องที่สามที่ผมให้เสียงเข้ามาเนี่ย ผมจะไปใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี คิว หรือ Compressor นะครับ และผมอาจจะสร้างอีกบางช่องหรือหลายช่องก็ได้ให้เป็นพวก Reverb หรือเสียง Echo เสียง Delay ต่างๆนะครับ แต่ตรงนั้นเดี๋ยวทำให้ดูในคลิปอื่นก็แล้วกันนะครับ เอาแค่การบันทึกเสียงร้องก่อน ผมต้องการให้เสียงเนี่ยเข้าช่องสอง แล้วก็ไฟล์ที่ได้เนี่ยมายิงอยู่ที่ช่องสาม เพื่อให้เสียงที่บันทึกเสร็จแล้วเนี่ยมันมาดังอยู่ที่ช่องสาม เดี๋ยวลองดูนะครับ เราอยากให้เข้าช่องไหน หลักการก็คือเอาเมาส์ไปชี้ที่ช่องนั้นให้เป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็มาที่ Record ได้เลยครับ ทำเหมือนเดิมเลยเลือกอาช่องที่ไมค์อยู่ใน Sound Card หรือ Audio Interface ของเรานะครับ
อำเภอพล คิดฮอดหน้ามนสาวเพ็ญชื่อพลอย เจ้าฮู้บ่น้อไผคอย นั่งเหม่อใจลอยแถวริมถนน บ่าวพลคนเก่า ทุกวันนั่งเหงาปวดร้าวกะมล จากกันแล้วบ่เห็นสน ลืมคนเมืองพลแล้วน้อ นงคราน
ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าหน้าตามันจะไม่เหมือนกับที่เราบันทึกไปทีแรก เดี๋ยวผมขอไปปิดไมค์ก่อนก่อนนะครับ มันรู้สึกมันดังเหลือเกินนะครับ ที่สำเร็จแล้วเนี่ยมันถูกยิงเข้าไปที่มิกเซอร์ช่องไหน เห็นไหมครับ มันเข้าไปในช่อง สาม ที่ผมโยงเส้นไปเมื่อสักครู่ ถ้าผมไม่ได้ปลดจาก master แล้วเปลี่ยนไปโยงที่ช่อง สาม เนี่ย เสียงมันก็จะถูกเซตเป็นเนี่ยครับเป็น master แบบนี้นะครับ เมื่อเป็น master เนี้ยถ้าผมต้องการจะโยนไปที่ช่อง สาม อีกผมก็ต้องเสียเวลามาดันอีก ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะให้มันไปอยู่ในช่องที่ผมต้องการปรับแต่งนะครับ คราวนี้ครับลองมาฟังนะครับ ยังไม่ได้ให้ฟังเลย
คนอำเภอพล
อันนี้คือเปิด backing track นะครับเดี๋ยวผมจะปิด
คิดฮอดหน้ามนสาวเพ็ญชื่อพลอย
backing track ครับ
เจ้าฮู้บ่น้อไผคอย นั่งเหม่อใจลอยแถว
เห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มีเสียง backing track ติดมาแล้วนะครับ เมื่อไม่มีเสียง backing track ติดมาเนี่ย เราจะไปทำอะไรกับเสียงนี้ก็ได้นะครับ เราจะ อี คิว ก็ได้ เพราะว่ามันถูกแยกเป็นอิสระแล้วไม่ได้ไปรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบนะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านที่เจอปัญหากันอยู่นะครับ ถ้าใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้ FL Studio ก็มาคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปต่างๆ ในช่อง PURE Studio นะครับ ถ้าผมสามารถตอบได้ก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ